คุณผู้ชมครับคุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเนาะเรื่องราวเกี่ยวกับการที่นักสืบพันทิปเขาก็ไปสืบเรื่องราวต่างๆ แต่อย่างที่อาจารย์บอกหลายครั้งหลายคราหลายสัปดาห์ด้วย ทุกครั้งที่เราจะโพสต์อะไร หาข้อมูลก่อน คิดให้ดีแล้วค่อยโพสต์เพราะเมื่อไหร่คุณโพสต์ไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ แล้วมันจะหน้าแตกอย่างที่เป็นเมื่อกี้ค้างกันไว้ คุณหญิงก็บอกว่าพอเห็นเรื่องราวที่นักสืบพันทิปเขาโพสต์ไปตอบคุณหญิงไปตอบว่าอะไรครับ
คือหญิงตอบเขาไปว่าที่มาที่ไปของรูปคืออะไร
อ่าฮะ
แล้วก็มีแจ้งเขาไปเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่สอบถามเราก่อน
อ่า
ทำไมถึงแบบโพสต์ค่อนข้างแรงขนาดนั้น
แล้วเขาตอบว่าไง
หญิงรอเขาอยู่ครึ่งค่อนวันด้วยใจระทึกมากอะค่ะและ
ว่าเขาจะตอบอะไร
ระหว่างนั้นก็มีคนเข้ามาด่าไปด่ามาอยู่เรื่อยๆเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครึ่งค่อนวันผ่านไป
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่หญิงต้องขอบคุณว่าทุกคนให้กำลังใจ
ครับ อ่า
แล้วหญิงรอจนถึงช่วงเย็นที่เขามีโพสต์คลิปออกมาที่ใส่
อ่า อ๋
หน้ากาก
อ
เห็นคลิปไปหงายหลังตึง
เพราะอย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้เราก็เห็นนะครับว่าการขอโทษแบบนั้นมันเหมือนแบบอาจารย์ว่ายังไงกับการที่เราจะต้องขอโทษใครสักคน
มันไม่จริงใจความสำนึกมันยังไม่เกิด
อ่า
เพียงแต่ว่าเมื่อเขาอ่านโพสต์ต่างๆของคนอื่นแล้ว
ครับ
เขาประเมินว่าสถานการณ์ไม่ได้อยู่ข้างเขาเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อจะทำให้สถานการณ์เชิงลบที่เกิดกับเขานั้นเบาบางลงเท่านั้นเอง
อืม ซึ่งเขาก็จะโพสต์หน้ากากก่อนแล้วต่อไปโพสต์อันไหนอีกต่อฮะ
ค่ะ องุ่นที่ทานองุ่น
องุ่น ทานองุ่นคืออย่างนี้หน้ากากเนี่ยโดนด่าไปเยอะอาจารย์ก็เลยโพสต์ใหม่เป็นรูปท่านซึ่งท่านองุ่นก็เห็นคุณหญิงว่าไงเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาขอโทษคุณไหม
ยิ่งเห็นแล้วก็แบบพอเถอะหญิงรู้สึกว่าแบบพอเถอะพอ
เราไม่อยากยุ่งแล้วเนาะ
ไม่ต้องขอโทษก็ได้เมื่อไม่สำนึกก็ไม่ต้องขอโทษ
เถอะ หรือแบบพอเถอะแล้วแบบได้อีกสักพักหนึ่งมีคลิปที่3 ออกมาค่ะคลิป3หนูไม่แน่ใจหนู
ก็มีคลิป 3
เขาบอกว่าใครจะคิดยังไงก็ช่าง
อืม
ใช่ใช่
ประโยคนั้นไม่ดี ประโยคนั้นไม่ดีเอามากๆก็น่าจะบอกว่า <coughs> ผมพลาดไปแล้ว
อืม
ที่เข้าใจผิด
อืม
และก็ได้พูดจา ไม่ดีกับคุณหญิงไปในแง่นั้นแง่นี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมต้องขอโทษขอโทษทั้งคุณหญิงที่โดนด่าแล้วก็ขอโทษทั้งแฟนๆของคลิปที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ก็พูดแค่นั้น
ค่ะ
มันก็คือความสำนึก
แล้ว คุณมาเขาได้ดูคลิปมา
มักดูคลิปแรกคลิปเดียวแล้วก็
อ๋อ
ขอไม่ดูอีกอะค่ะ
คุณ ทำไมถึงไม่ให้คุณมาร์คดูคลิปอื่นๆ
ขนาดคลิปแรกเขายังดูไม่จบเลยค่ะ
อ๋อ
คือ
What do you feel about the first clip that he
เอาแมส
apologized you?
Maybe it's not sincere.
เห็นไหม Yeah, he was not sincere.
ครับ
He didn't truly feel sorry for what he did.
อือฮึ
But he feel that many people Are on your side,
อ่า
not on his side. So it seemed to be mandatory that he has to do something. That's why he came out and say apology.
อืม
But he did not really feel sorry for what he did.
เนี่ยนั่งคุยกันอย่างเงี้ยสี่คนเราก็พบว่าเขาแทบจะไม่จริงใจในการขอโทษอย่างนี้ มันฟ้องร้องก็ได้ หรือจะทำอะไรต่อไปคุณหญิงมองเรื่องนี้ไว้ยังไงว่ายังไง
คือเมื่อ2วันที่แล้วล่าสุดเขามีลบกระทู้ออกไปแล้วก็มีเขียนขอโทษที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีความจริงใจ
ครับ อ่าฮะ อืม
หญิงก็เลยตอบกลับเขาไปว่าหญิงดีใจที่วันนี้เขาคิดได้ แล้วก็ดีใจแล้วขอบคุณที่เขาขอโทษหญิงอย่างจริงจังหญิงกับมาร์คให้อภัยเพราะหญิงถือว่าคนเราพลาดกันได้ถ้าวันหนึ่งคุณพลาดแล้วเราคิดได้เราให้อภัยค่ะ
เราก็ควรจะบอกเขา ว่าครั้งนี้ควรจะเป็นบทเรียนสำหรับการประพฤติการปฏิบัติในวันข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คนเราเนี่ยเราต้อง learn from mistake เพราะว่าทุก
แอบ
action เนี่ยมันมี lesson to learn
ค่ะ
งั้นตรงนี้เขาควรจะมี lesson to learn
เนาะ
ค่ะ
มีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นในการที่จะพูดอะไรในครั้งต่อๆไป
แอบขนลุกนะ
ค่ะ
ว่ามันไม่ได้มีคนแบบให้อภัยกันง่ายๆกับสิ่งที่คุณทำอย่างนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับคุณผู้ชม เวลาเราจะโพสต์หรือทำอะไรผ่านโลกโซเชียลเนี่ยคิดเยอะๆ หาเหตุผลก่อนอาจารย์แนะนำทุกครั้งเลย ไม่ใช่ตะบี้ตะบันจะลงไปแล้วมันไม่ได้มีคนใจดีแบบนี้เยอะๆเนาะอ่ะก็ถือว่าเรื่องราวผ่านไปไหนๆมาแล้ว ฝากบอกเราหน่อยสิเว็บไซต์ของคุณหญิงกับคุณมาร์กเนี่ยทำเรื่องราวอะไรบ้าง
คือจริงๆมาร์คเขาจะเป็นคนทำมาก่อนล่วงหน้า
ครับ
แต่ของเขาจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
อืม
เราจะมี2เว็บไซต์
ครับ
มี Eating Thai Food ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับอาหารไทย
อ่าฮะ อืม
รวมที่กิน รวมอาหาร รวมทั้งประเทศแล้วก็จะมีเว็บหนึ่ง
อือฮึ
Migrationology จะเป็นเกี่ยวกับท่องเที่ยวอะค่ะ
อ่า อืม ซึ่งเขาบอกว่ามีคนติดตามมากมาย
พอสมควร
จำ ประมาณเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่
You know how many
The amount of
อือฮึ
อ่าฮะ
view
How many the people that follow you?
for YouTube or
อือฮึ
อ๋อ หนูมี YouTube
for YouTube about
อ๋อเขามีหลาย
ด้วย
channel นี่เรามีภาพให้ดูคุณผู้ชมนี่ไง
250,000.
นี่คือเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ประมาณ 250,000 คน
ใช่ก็เห็นอยู่200,000เรามี VTR มาเปิด VTR ให้ดูมานะครับก็เป็นเรื่องราวที่คุณมาร์คได้ไปทดลองเมื่อกี้ก็เห็นมันเป็น VTR อาจารย์ กินลาบเลือดได้ด้วยไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิไปกินลาบเลือดอะไรกันนี้ได้ที่ไหน
ไปกินที่เชียงรายอะค่ะไปกินที่เชียงรายเขามีลูก เป็นเลือดหมูสดๆอะค่ะ
อืมอ๋อลูล่าเออใช่ใช่รู้จักลูล่า
ใช่ เป็นเลือดหมูสดๆแล้วก็กินกับ
เออ
อันนี้ที่โคราช
Beef in blood.
ที่โคราชเล่าตามภาพว่าได้ทานอะไรครับวันนี้
อันนี้ที่โคราชอันนี้จะเป็นที่โคราช
ใช่
I definitely don't think I can eat that whole plate.
ทานอะไร
I think I might have to eat a few bites
อันนั้นน่าจะเป็น
ครับ
and then tell them to like,
ซกเล็ก
ซกเล็ก
ซกเล็กเรียกเองเลย
let's do this.
ก็ไปกินก็เหมือน แบบว่าเนี่ยอุ้ยเนี่ย
Okay, you can see that that is definitely not red wine.
อาจารย์ทานไหมให้ อย่างนี้ เนาะเรานี่คนไทยยังไม่ทานเลยแ
อร่อยมาก
Definitely blood.
ต่คุณมาร์ค
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ทานอร่อยมาก
ครับ
คุณมาร์คว่าอย่างนั้นก็เรียกได้
Make a first bite here.
ไม่แต่คน
ว่าคือ
Get a piece of beef,
อเมริกันที่ กินสเต็กแบบ
some of that tripe,
rare ได้ เนี่ย
อ๋อเขาจะกิน
some blood in there.
เขาจะไม่รู้สึก
ได้อยู่แล้ว
Isan style raw beef salad.
อะไร เพราะว่าสเต็ก rare เนี่ย พอเอามีดเฉือนนะมันก็เป็นเลือดออกมาอย่างนี้แหละ
อืม
หลานเขยพี่คนหนึ่งก็กินสเต็ก rare คือเอามีดเฉือนไปเนี่ยโอ้ยน้ำเลือดมันจะไหลออกมา
Chili filled and spiced.
เลยแล้วเขากินด้วยความ
I'm gonna grab a ball of sticky rice and then dip it into the blood sauce.
สบายใจ เรากินไม่ได้
What the best favorite Thai food that you prefer?
อ่า
แกงส้ม
แกงส้มกุ้งผัด
ผัดสตอ
แกงส้มผัดสตอโอ้กินอาหารแบบ
สะตอครับ ครับอาหารใต้ครับ
เป็นอาหารที่แบบคนไทยบางคนกลัวอย่างเราเนี่ยก็ไม่ค่อยกินสตอเขาว่ากินมันแรงกินได้
ชอบค่ะ
กินมันแรงแต่มันอร่อย
ได้ครับกินได้
ใช่มันเนาะก็แล้วแต่ความชอบกันแต่ว่าพอเป็นฝรั่ง แล้วก็ไปมาทั่วแล้วนะก็คือคุณหญิงพาไป
ก็คือเราไปด้วยกันค่ะไปทุกทริปเราไปด้วยกันค่ะ
อ่า ที่เห็นนี่คือคุณหญิงถ่าย
หญิงเป็นคนถ่ายค่ะหญิงเป็นตากล้อง
จริงๆเนาะพอเราเห็นฝรั่งอาจารย์มันพาเที่ยวไทยพาชิมอาหารไทยเราเนี่ยต้องขอบคุณเนาะมันเริ่มได้ยังไงอะเริ่มจากสมมติอยู่ๆเขาก็ไปมาทั่วโลกแล้วทำไมอยู่ๆมาหลงรักประเทศไทยถ้าไม่เฉพาะไม่ใช่คุณคนเดียว <laughs> เรื่องสาวไทยเรายอมรับแต่ทำไมมันเลือกประเทศไทยเป็นที่แบบเบสอยู่ที่นี่ครับ
คือเหมือนกับว่าเขามาเมืองไทยแล้วเขาชอบอาหารไทยแล้วด้วยชีวิตด้วยไลฟ์สไตล์ของคนไทยเขารู้สึกว่าเขาชอบ
ครับ อือหือ อืม
รู้สึกว่าคนไทยน่ารัก
อืม
คนไทย friendly
อืม
แล้วเขาอยู่แล้วเขาสบายใจ แล้วก็เลยเริ่มที่จะทำเกี่ยวกับ YouTube ขึ้นมาแล้วก็เราก็จะไปรีวิวอาหารแต่ว่าก็คือในส่วนของที่จะไปข้างนอกต่างประเทศเราก็ยังคงทำอยู่อะค่ะ
คือต้องยอมรับว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ ครับ
มากกว่าชาติอื่น
ค่ะ
ตอนพี่นั่งเครื่องบินตอนที่การบินไทยบินไปซีแอตเทิลนะ
ฮะ
พี่นั่งเครื่องบินแล้วก็เจอฝรั่งผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างๆแล้วเขาเห็นพวกแอร์ที่ทำงานเนี่ยยิ้มตลอดเวลาตรงนั้นตรงนี้เขาถามพี่บอกว่าที่เขายิ้มเนี่ยเพราะเขากำลังทำงาน
อืม
อืม
หรือว่าเขายิ้มจริงๆ
ค่ะ
พี่ก็เลยตอบว่า it's so nature
อือฮึ
ใช่ใช่
มันเป็นธรรมชาติของเราที่หน้าตาเรายิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้
เป็นธรรมชาติของเรา อืม
ใช่
ซึ่งอันนี้คือความได้เปรียบ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียกว่า Thailand เป็น Land of Smile เนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนที่ยิ้มง่ายกว่าคนอื่น
Land of Smile เนาะ
เราเป็นคนที่เกิดมาโชคดีคือเราไม่ใช่คนหน้าตาบึ้งตึง
ใช่ครับอาจารย์ครับทั้งคู่
นะคะ เนี่ยพูดต่อหน้าคุณมาร์กเนี่ยอย่างคนอเมริกันเนี่ยจำนวนมากเป็นคนที่หน้าเนี่ย
ใช่ น่าหงิกน่า
ซีเรียสตลอดเวลาหน้าเหมือนกำลังโกรธใครอยู่ตลอดเวลา โอกาสที่จะยิ้มอย่างคุณมาร์กเนี่ย
ใช่
หายาก
อันนี้เป็นแบบ smile face นะฮะ
ใช่
เหมาะกับประเทศ
คือคนอเมริกันเนี่ยอย่างแอร์หรือสจวตอเมริกันเนี่ยนะคะเราจะเห็นแบบ เอากระเป๋าขึ้นข้างบน ขยับกระเป๋าตรงนั้น
อืม
คาดเข็มขัดเดี๋ยว
อืม
คือจะลักษณะเป็นแบบนี้
มันเป็นลักษณะธรรมชาติของแต่ละประเทศโชคดีที่เราเนี่ยเป็น
แต่ถ้าอย่างของเราเนี่ย กระเป๋าช่วยเอาวางข้างบนได้ไหมคะ
ได้
Could you mind อยู่ตลอด
นะคะ
Could you mind
แล้วก็คาดเข็มขัดหน่อยค่ะ
นะคะอย่างนี้
มันจะเป็นอย่างนี้
เขาก็เลยชอบที่นี่อาจารย์ครับทั้งคู่เนี่ยนะครับไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะฮะ
ค่ะ
เป็นออกมาแบบเรียกว่าเขียนบล็อกแล้วก็ หารายได้จากการทำโซเชียลเลยซึ่งอยากให้แนะนำเพราะอะไรไหมฮะหลายคนก็เล่นโซเชียลเล่นไร้สาระแต่สองคนนี้เอาโซเชียลมาเป็นอาชีพมันมีวิธีการหารายได้จากการทำงานอย่างนี้ยังไงครับคุณหญิงครับ
คือหญิงต้องบอกก่อนว่าการเขียนรีวิวของเรา
ครับ
ทุกตัวเราไม่เคยรับจ้างรีวิว
อืม
หนูไม่เคยไปกินฟรี แล้วก็ไม่เคยรับเงินรีวิว
อืม
จริงๆบอกว่าเคยมีไปรับจ้างรีวิวครั้งหนึ่งแล้วเรารู้เลยว่าไม่ใช่แนวเรา
อืม
เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจในการเขียนรีวิวที่บางอย่างแล้วมันไม่ใช่
แล้วรายได้หนูมายังไงครับ
รายได้หนูมาจาก YouTube หนูมี YouTube แล้วก็หนูมีเสื้อที่หนูขายแล้วก็มีอีบุ๊กที่เกี่ยวกับแนะนำท่องเที่ยวในกรุงเทพแล้วก็ถ้ามีอินเดีย
อืม
ที่หนูแต่ละประเทศที่หนูไปพวกหนูก็จะเขียนกันแล้วก็ขายเป็นออนไลน์นั่นคือรายได้ที่พวกหนูหากันค่ะ
รายได้ดีประมาณไหน
แล้วจาก YouTube ได้ยังไง
นี่ไง
YouTube มันจะมี ad โฆษณาค่ะที่มันจะขึ้นมาตอนที่ดูคือหนูจะได้จากยอดวิวซึ่งจริงๆมันไม่ได้เยอะมากอยู่ที่ว่ายอดวิวหนูจะได้เยอะหรือเปล่าแล้วแบบยอดวิวหนึ่งก็ประมาณ
อืม
แบบคือน้อยมากอะค่ะแต่ด้วยความที่หนูทำกันเกือบทุกวัน
อืม
มันก็จะมีรายได้ตรงนั้นเกือบทุกวันนะคะ
YouTube นี่ต้องเข้าไป search คำว่าอะไรครับ
มาร์ควีนค่ะ
มาร์ควีนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นให้ไปดูหน่อยเนอะช่วยกันทำมาหากินอาจารย์ครับที่เขาเปิดเรื่องนี้อยากให้อาจารย์แนะนำผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยวนี้โซเชียลการเข้าเว็บไซต์อะไรเงี้ยมันเข้ามามีผลกับชีวิตเราบ้างการเปลี่ยนการเล่นๆมาเป็นอาชีพเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างอาจารย์ว่า
ก็ต้องศึกษาวิธีว่ารายได้มันจะมาจากตรงไหนอย่างไรใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีคนดูเยอะมันก็จะมีคนเข้ามาซื้อโฆษณา
ครับ อืม
ค่ะ
เราก็จะมีรายได้จากที่ตรงนั้น
อือฮึ
นะครับแต่เห็นด้วยกับหญิงว่าถ้าเราชอบอะไรเนี่ยเราต้องรีวิวด้วยความจริงใจไม่ใช่รับเงินแล้วรีวิว
ใช่
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะคนที่เราชอบเรียกว่าเน็ตไอดอลเนี่ยนะคะเขารับจ้างรีวิว
ครับ อ่าฮะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยนะคะตายหมดแล้ว
จริง
<laughs> เพราะไม่มีคนเชื่อไม่มี
คือเงียบไปแล้ว
จริง
คนเชื่อ
ทุกคือสมมติว่าเขาทำสินค้า X แล้วมันดีสินค้า Y ก็รู้ว่าแม่คนนี้โพสต์อะไรแล้วดีสินค้า Y เข้ามา พอสินค้า Y เข้ามาก็ดีอีกสินค้า Z ก็จะตามเข้ามาเมื่อเธอเริ่มรีวิวมากกว่า1 product แล้วก็พูดเจิญยอต่างๆนานาคนเริ่มรู้แล้วว่ามันเป็น paid reviewer
อ่าฮะ
นะครับมันกลายเป็นคนที่รับจ้างรีวิว เพราะฉะนั้นความจริงใจ ความน่าเชื่อถือลดลงไปในที่สุดเธอก็หมดอาชีพนี้
ลดลง
ค่ะ
แสดงว่าคุณหญิงก็มาถูกทางแล้วเพราะถ้าไปรับรีวิวอาจจะไม่มีใครตามก็เลยรู้อยู่
ใช่
ใช
แล้วไป่จ้างกินมานุนนินมาถูกทางแล้วเนาะ
เอาให้มีคนตามเราจนกระทั่งมันเป็น สิ่งที่ได้ high reach คือมีเข้าถึงคนเยอะเพราะฉะนั้นคนที่เขาจะโฆษณาสินค้าเขาตามหาพวกนี้เองค่ะ
เนาะสุดท้ายแล้วแหละให้คุณหญิงฝาก2เรื่องอะเรื่องการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันในเน็ตแบบไม่ถูกต้องกับอันที่2ก็คือฝากเว็บไซต์ของตัวเองเชิญเลยครับ
อย่างแรกที่หญิงอยากฝากก็คืออยากให้ช่วยกันคิดนิดนึงก่อนที่จะโพสต์อะไรอะนะคะเพราะว่าบางครั้งหญิงจะบอกว่าการโพสต์อะไรลงไป มันหลุดจากคุณไปละแต่คนที่มีผลกระทบหญิงยกตัวอย่างว่าหญิงวันนั้นหญิงร้องไห้หนักมากร้องไห้ทั้งวัน คือไม่มีใครรู้เลยว่า ความเสียใจเราอะแค่ไหนกับสิ่งที่คุณโพสต์ลงไปหญิงรู้สึกว่าคิดเยอะนิดนึงว่าผลที่มันกระทบกับอีกคนนึงอะมันหนักหนามากจริงๆ
ครับ อ่ะสะเทือนใจแหละเข้าใจสุดท้ายแล้วล่ะไหนๆมาแล้วให้โอกาสนี้ฝากคนหลายคนดูแล้วฉันจะไปตามคุณมาร์ควีนตามคุณหญิงวีนได้ที่ไหนเชิญเลยครับ
หญิงจะมีทั้งหมด3เว็บไซต์นะคะจะมี
ครับ
eatingthaifood.com แล้วก็ migrationology.com แล้วก็มี Travel by หญิงที่จะเป็นภาษาไทยแล้วก็เรามี YouTube ชื่อ Mark Wins ค่ะยังไงหญิงฝากด้วยค่ะ
เนี่ยเราก็ขึ้นให้เนาะสุดท้ายก่อนปิดเบรกนี้ฮะอาจารย์ให้อาจารย์ฝากดีกว่าเรื่องราวในเบรก2เบรกที่เราคุยกันเนี่ย มันให้อะไรกับคุณผู้ชมในคืนนี้บ้างครับอาจารย์เชิญครับ
ก็ให้รู้ว่าถ้าเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำอะไรผลีผลาม ไม่มีการตรวจสอบนะคะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ นะแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่เป็น loaded word
อ่าฮะ
ที่มันแสดงถึงอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควร
เนาะ
นะเพราะฉะนั้นเลือกสรรถ้อยคำ สืบสารข้อมูลให้แน่ใจแล้วค่อยโพสต์
อย่างที่อาจารย์บอกครับนี่ต้องขอขอบคุณคุณม้าและคุณจารุวรรณวีนนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในคืนนี้ขอบคุณมากนะครับ Thank you for joining us tonight
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเบรกสักครู่หนึ่งนะครับส่งข้อความมาที่ 4642200 นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาไล่เรียงตอบกันทีละข้อความเลยสักครู่เดียวครับ